สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวรถมอเตอร์ไซค์ Aerox Yamaha Aerox 155 ให้ชมกันครับ ด้านหน้ามีไฟ daylight ด้วยนะครับ นี่เราเปิดกุญแจไปที่ on ครับ ก็เลยไฟ daylight ก็ติดครับ อันนี้พอบิดมาที่ Open นี่กดปุ่มอันนี้ก็เปิดเป็นที่เติมน้ำมันครับ กดตีดก็เปิดเบาะ อันนี้ก็ซื้อที่อะไร52 Modern Bike นี่ครับผม ก็ฟรีทะเบียนฟรีพรบฟรีประกันภัยอะไรครบหมดครับ อันนี้ราคาที่ศูนย์เขาปะสติกเกอร์มามัน 67,500 นะครับ แต่ว่าที่เราซื้อมานี่มันราคาเป็นราคาเงินผ่อนนะครับ ของไฟแนนซ์นี่เขาเป็นราคาเงินสดเป็น 76,000 ครับ แล้วก็ดาวไป 14,000 ก็เลยเหลือ 62,000 ครับ ก็ผ่อน 36 งวด งวดละ 2,709 บาทครับผม อันนี้มีที่ชาร์จ USB ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรุ่น standard นะครับ รุ่น standard นี้ราคาก็จะถูกสุดครับ ไม่มี keyless ไม่มี keyless นะครับ เป็นกุญแจธรรมดาครับ ถ้าเป็นโอ้ยขออภัยถ้าเป็นรุ่นท็อปรุ่นอะไรเขาจะมี keyless ครับผม อันนี้เขาบอกว่าอะไร 2.2 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรครับ ก็ข้างล่าง 45.5 กิโลเมตรต่อลิตรครับผม ประมาณนั้นครับ เป็นลายใหม่นะครับ ลาย 2021 ด้านท้ายก็จะประมาณนี้ครับ ไม่มีทะเบียนให้มานะครับ ป้ายแดงอะไรไม่มีให้นะครับ เป็นแม็กสีแดงไปหน่อยครับ ถ้าแม็กสีดำน่าจะสวยดุกว่านี้ครับ ครับ มาถึงด้านซ้าย ก็ประมาณนี้ครับผม Yamaha Aerox 155 ครับผม